ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็วันที่สองพยสองห้าหกสี่นะคะ เวลา สิบสองจุดสามศูนย์ น นะคะ วันนี้ก็จะมาแกงหน่อไม้นะคะ ใส่ตัวจิ้งหรีดนะคะ ฟักทอง และก็ผักขะแยงนะคะ แล้วก็เห็ด เห็ดปวกนะคะ ที่หาได้ในสวนนะคะ พอดีเราก็ทำการต้มนึ่งไว้แล้วนะคะ เห็ด แล้วก็หน่อไม้นะคะ ภาษาไทยก็จะเรียกแกงเปรอะนะคะ หาให้ชมบรรยากาศในไร่ในสวนนะคะ กินอยู่แบบง่ายๆนะคะ อยู่แบบพอเพียงค่ะ วัตถุดิบต่างๆก็หาได้ในสวนนะคะ ยกเว้นน้ำปลาร้า เกลือแล้วก็น้ำปลาผงปรุงรสต่างๆนะคะ ก็ใส่หน่อไม้เลยนะคะ อันนี้ทำการแกงใส่หม้อสุกี้นะคะ ไม่ได้ใช้เตาถ่าน พอดีช่วงนี้ลมแรงด้วยอะไรด้วย ง่ายๆ ง่ายๆเลยค่ะ หม้อสุกี้ทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ อยู่ในไร่ในสวน ค่ะ ก็ตามด้วยเห็ดเลยนะคะ ใส่จิ้งหรีดเลยนะคะ แกงง่ายๆนะคะ สไตล์บ้านๆ จิ้งหรีดนี่ก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ ค่ะตามด้วยฟักทองเลยนะคะ ชอบมากชอบน้อยก็ ใส่ได้เลยนะคะ จัดเต็มหม้อเลยค่ะ เครื่องเยอะๆ รอบนี้ไม่ใส่ชะอมนะคะ อยู่แบบง่ายๆ กินง่ายๆเลย จะเน้นเห็ดกับจิ้งหรีดหน่อย วิถีบ้านๆนะคะ อยู่ในท้องไร่ท้องนาในรั้วในสวนเลยค่ะ สวนเกษตรพอเพียงของแม่นะคะ ค่ะก็ตามด้วยน้ำปลาร้าเลยนะคะ แบบสำเร็จรูปนะคะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ โขลกเครื่องแกง ใส่ข้าวเบือข้าวแช่ ได้เลยนะคะ ชอบมากก็ใส่เยอะๆได้เลย ปรับเอาตามความชอบ แต่ทางเราจะไม่ค่อยชอบเผ็ดเท่าไหร่ จะเน้นเป็นใส่ลูกโดดซะมากกว่า ใส่ปลาร้าไปอีกนิดนึงค่ะ ค่ะจากนั้นก็ปิดฝาไว้ให้เขาเดือดก่อนนะคะ ค่ะ ชมบรรยากาศรอบๆไปพังๆก่อนนะคะ ระหว่างรอเขาสุก ค่ะ จากนั้นก็ใส่ฟักทองเลยนะคะ ใส่ผักขะแยงเลยค่ะ ชอบมากชอบน้อยก็ใส่ตามชอบได้เลยค่ะ อันนี้คือให้เขาเดือดสักพักแล้วนะคะ จนฟักทองได้ที่แล้วบวบได้ที่แล้ว ถึงใส่ ผักขะแยงกับดอกฟักทองปิดท้ายนะคะ จากนั้นเราก็ชิมรสนะคะ ปรุงตามชอบเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ ปิดไฟ ปิดไฟแล้วก็ถอดปลั๊กได้เลยนะคะ ค่ะก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็ให้ฝากให้กำลังใจ ติดตามชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ